คนนายคนในลักษณะเช่นนี้นะคะ แล้วก็สามผูกแขนก็บวงสรวง ผูกข้อต่อแขนก็บวงสรวง ยกศาลพระภูมิก็บวงสรวง เออ บวงสรวงหมดเลยอาจารย์ เห็นไหมมันกลับกลายเป็นสิ่งเหล่านี้มันยังคงมีอยู่ แต่ถ้ามันไม่มีได้ไหม ได้ แต่มันรู้สึกยังไงไม่รู้มันแปลกๆว่ะ เวลาเราจะขึ้นบ้านเราจะเชิญแต่คนมาแล้วให้มาทำอะไร นี่เห็นไหม แล้วให้มาทำอะไรให้มานั่งอยู่เฉยๆเหรอ บอกว่าอ้าวทุกคนมาอ่านั่งสมาธิแล้วหลับตาแล้วแผ่เมตตา <laughs> ในบ้านของผมก็ว่ามันแม่นแนวบ่ล่ะ ก็บ่แม่นแนวมันบ่เห็นไหม มันจึงเลยกลายเป็นพิธีกรรมที่ตอบโจทย์สังคมทุกยุคทุกสมัยและมันก็ไม่มีวันเสื่อมถอยหายลงไปได้ ดังนั้นมันจึงมีหนังสือปรัชญาเล่มหนึ่งที่เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า มนุษย์จะยุคไหนสมัยไหนก็ตาม ทุกยุคทุกสมัยของมนุษย์ต้องมีความเชื่อ ถ้ามนุษย์ไม่มีความเชื่อกับวิญญาณ มนุษย์จะต้องมีความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ เห็นไหมอาจารย์ ยุคหนึ่งมนุษย์มีความเชื่อต่อวิญญาณ พอเรามายุคต่อมาพัฒนาการมนุษย์มีความเชื่อต่อเทพเจ้า แล้วก็มาในยุคต่อมามนุษย์มีความเชื่อต่อศาสนา มาในยุคหนึ่งมนุษย์มีความเชื่อต่อการให้คุณและโทษของเทพเจ้าหรือดวงวิญญาณได้ มาในยุคหนึ่งมนุษย์มีความเชื่อต่ออะไรคะ มนุษย์มีความเชื่อต่อตนเอง แล้วมาในยุคหนึ่งมนุษย์มีความเชื่อต่อเงินตรา อย่างอื่นมันจะลบหมดมันจะหมด แต่มันยังมีความเชื่อที่มันแฝงอยู่ว่ายุคไหนสมัยไหนมันตอบโจทย์อะไรเขาได้มากที่สุด อย่างเช่นหนูคิดว่าหนูหาเงินหนูไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเข้าวาหนูไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีอะไร เพราะฉันเกิดขึ้นมาฉันมีตรรกะเพียงว่าหาเงินและฉันอยากรวยแค่นั้นเอง ไม่ต้องพูดถึงชีวิตหลังความตายและไม่ไม่ได้ไม่ไม่ต้องไปพูดถึงปรัชญาความดี คุณธรรมจริยธรรมในการยกพัฒนาจิตวิญญาณอะไรไม่ใช่ แต่ตรรกะของฉันคือฉันต้องหาเงินและเก็บเงิน ดังนั้นหนูจะหามาในรูปแบบแบบถูกต้องไม่ถูกต้องก็ได้ แต่มันจะสรุปที่ว่าหนูต้องหาเงิน หนูต้องได้เงินและหนูต้องมีเงิน และหนูต้องรวยจำนวนเท่าไหร่ที่เธอบอกว่ารวยเอาเอาสักร้อยล้าน ถ้าฉันมีเงินร้อยล้านฉันจะบอกว่าฉันรวย เขาก็จะเกิดการหาเงินของเขาอะไรประมาณลักษณะอย่างนี้ เขาก็จะไม่เอาอย่างอื่นเข้ามาเลยเกี่ยวพันเขาเลย ดังนั้นปรัชญานี้จึงสอนเลยว่าตราบใดที่มนุษย์ยังขึ้นมาในโลกนะคะ เขาจะยังมีความเชื่ออยู่ แต่มันจะเชื่อไปแบบไหนเห็นไหมยุคหนึ่งเห็นไหมไปเชื่อหิน หินนำโชค เห็นบ่ยุคหนึ่งใส่พระเครื่องว่าพระเครื่องดี อีกยุคหนึ่งหินฝรั่งเห็นบ่มันไม่ได้ใส่ผ้าคือจังเฮาแต่มันไปเสื้อหินที่บงทิเบตอีดงอินเดียเห็นบ่คนจีนเนี่ยบอกเป็นบ้าอยู่กับอียุคนั่นแหละทุกยุคทุกสมัย สามพัน กว่าปีแล้วยังเป็นบ้าอยู่กับหยกหยกขุดจนหมดในประเทศตัวเองแล้วก็ยังมาขุดในพม่าอยู่อีก มาประมูลในพม่าแล้วก็รับซื้อแบบไม่อั้นไปอีกเพราะประชากรเขาเยอะใช่ไหมล่ะทุกคนต้องมีหยกในการไปขอสาวแต่งสาวเพราะมันเป็นจารีตวัฒนธรรมประเพณีที่เขาต้องมีใช่ไหมทองมันก็ไม่เหมือนหยกเพราะเขาให้ความเชื่อกับหยกมากกว่ามันก็เลยกลายเป็นหยกกลายเป็นของมีค่าในเขตแดนตรงนี้มันมีความเชื่อแล้วอะไรที่มันเป็นความเชื่อที่อยู่ในหยกนั้นลึกๆน่ะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผู้วิจัยต้องไปหาเอาแล้วมาเขียนเป็นเรื่องเพื่อให้คนอ่านว่าทำไมคนถึงต้องมีความเชื่อในเรื่องของหยกโดยเฉพาะชาวจีน เห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นบทความว่าด้วยเรื่องของเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยอาจารย์พัฒนาการก็บอกด้วยเรื่องของพัฒนาการความเสื่อก็บอกด้วยเรื่องของความเสื่อสุนทรียะก็บอกด้วยเรื่องของสุนทรียะสุนทรีความงามในพิธีกรรมอาจารย์ต้องมองให้ได้ว่าความงามในพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งเนี่ยมันเป็นความงามแบบไหนอาจารย์ต้องไปดูทฤษฎีก่อนทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของความงามของใครสมมติว่าของอาจารย์ yasothara พูดถึงของอ่า ความงามในพิธีกรรม ได้กล่าวไว้โดยย่อว่า พิธีกรรมอย่างหนึ่งเมื่อจัดขึ้น กลุ่มชนได้มารวมตั้งแต่สองคนขึ้นไปทุกคนแสดงความเคารพทุกคนมาร่วมในพิธีกรรมและทุกคนร่วมสวดทุกคนร่วมสวดทุกคนให้ความเคารพให้ความเคารพยำเกรงต่อสิ่งที่ตนเองได้เกิดความเคารพนับถือสิ่งเหล่านี้เป็นความงาม โดยการอนุมานว่าโดยการอนุมานว่าความงามคือความสงบ เห็นบ่ทฤษฎีบางตัวเขาว่าความงามความสงบคือความงามทฤษฎีบางตัวเขาบอกว่าแต่งตัวงามคือความงาม ทฤษฎีบางตัวเขาบอกว่าคนนั่งคนคนนั่งเรียงกันแบบสวยๆอ่ะนั่งแบบเสมอแบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็นั่งแบบงดงามจากเก้าอี้ก็จะเป็นความงาม แล้วก็พิธีกรรมบางอย่างมันมีดนตรีเข้ามาแทรกมีคนกำลังเฮ็ดพิธีกรรมอย่างสันติทุกอย่างมาสมุดไปเลยทุกคนก็หัวเราะโอ้ยแบบก็จังเข้าไปงานแต่งงานกับคนผู้หลักมากดีก็สิหัวเราะก็สิมีแต่แนวประทานก็สิมีแต่งามแต่สวยก็สิมีแต่ความชื่นมื่นมันกลายเป็นพิธีแห่งความงาม อันนั้นก็ความงามคือกันมันอยู่ที่ว่าอาจารย์จะมองความงามแบบใดแล้วใช้ใช้ตัวไหนเป็นตัวมาขยาย ขยายให้คนอ่านได้เห็นว่า คนเนี้ยเขากำลังจะขยายความงามในรูปแบบพิธีกรรมตรงนี้แต่ใช้ทฤษฎีคนนี้มาจับ มันต้องมีทฤษฎีด้วยจังสี่เข้าใจบอทุกอย่างต้องมีทฤษฎีหมด
ไอ้บทความบทความวิชาการก็ต้องมีทฤษฎีเหมือนกัน
ถูกทุกอย่างต้องมีขึ้นชื่อว่าบทความทางวิชาการบทความวิจัย บทความวิชาการ มันจะบอกในชื่อของมันเลยว่ามันเป็นวิชาการถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นต่วยตูนมันจะเป็นการ์ตูน เขียนการ์ตูนขายไม่ต้องมีใครมาอ้างเขียนตามความรู้สึกไปเลยผิดชอบชั่วดีไม่รู้เรื่องเข้าใจบ่ค่ะ อ่าเมื่อใดก็ตามที่มันเป็นบทความทางวิชาการมันต้องอ้างอิงคนอื่นคนอื่นที่มันเชื่อถือได้มันจึงมันจึงกลายเป็นเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เกิดการยอมรับโดยสากล และมันเป็นประโยชน์กับผู้อ่านและมันเป็นประโยชน์กับผู้ฟังเพราะมันจะบอกถึงกระบวนการวิธีการขั้นตอนรูปแบบองค์ประกอบของการไปเจอของคนคนนั้นและมันเชื่อถือได้มากดังนั้นนักวิชาการเขาจึงไม่อ่านหนังสืออย่างอื่นมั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 น มันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาเขาจะไปอ่านวิจัยเขาจะไปอ่านบทความต่างๆเลยเขาจะไปอ่านบทความที่คนเขาเขียนมาเลยเขาจะไปอ่านว่าคนนี้ว่าด้วยเรื่องของพิธีกรรมแกลมอเขาว่ายังไงอ่ะก็ไปอ่านเราก็จะรู้แค่เรื่องของแกลมอนะ ในพิธีกรรมตรงนั้นนะ เข้าใจบอเออฉะนั้นพวกหนูจึงชอบอ่านแค่บทความ ชอบอ่านบทความชอบอ่านวิจัย ชอบอ่านหนังสือที่มันเป็นเล่มปึ้งๆที่มาคนเก่งๆเขาเขียนไว้ แต่อย่างอื่นเราจะไม่ค่อยอ่าน พวกกระตงพวกการ์ตูนตุยตงตุยตูนอะไร กาบกลอนยานีอะไรเราจะไม่ค่อยอ่านอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะเราไปเห็นกระบวนการอ๋อเขาแนมจังสี่เขาเนี่ยเขามองแบบนี้เขามองแบบนี้ เราก็ได้กระบวนการจากในตัวหนังสือ ดังนั้นมันก็ต้องไปอ่านมาก่อนนิดนึงอ่ะมันถึงจะเข้าใจ พวกนี้ได้ อย่างเช่นหนูจะไปอ่านของคลีฟอร์เคียส เทอร์เนอร์ นะคะอ่าเพลโต แล้วก็ อ่าของ เวยเจอร์ เวยซู ก้วนผิงอะไรพวกเนี้ยพวกปราชญ์พวกนักปราชญ์จีนอย่างเงี้ยเนาะเขาจะพูดในเรื่องของอะไรของเขาอ่าคลีฟอร์เคียสเนี่ย เขาเป็นคนฝรั่งเศสแต่เขาเขียนในเรื่องของพิธีกรรมที่ปรากฏอยู่ในบาหลี ความเชื่อพิธีกรรมเขาเขาเขาเขียนในเรื่องของสัญลักษณ์สัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมแล้วมันบอกถึงพฤติพฤติกรรมของคนดังนั้นเวลาเราเราเขียนสายมนุษยวิทยามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เราไม่สามารถหนีทฤษฎีของคลีฟอร์เคียสได้เลย ทุกอย่างคลีฟอร์เคียสกินเรียบหมดเลย
ที่ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจเวลาเอาของอย่างเช่นเอาเอาทฤษฎีของ คีฟอร์เคียสมาใช่ไหมเราจะอ้างยังไงเดี๋ยวต้องฝึกเขียนใช่ไหม
อ้าว ใช่สมมติว่าอาจารย์อาจารย์จะมาเขียนในเรื่องของพิธีกรรมแกลมอใช่ไหมคลีฟอร์แล้วอาจารย์อาจารย์จะเขียนว่าในเรื่องของเรื่องอะไรอาจารย์จะเป็นวิเคราะห์คุณค่าที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอใช่ไหมพฤติกรรมของคนใช่ไหม
ทีนี้อยากฝึกอย่างเช่นวิจัย ตอนเนี้ย ที่เรียนไปแล้วเนาะ
อืม
อยากฝึกจากไอ้เรื่องที่ตัวเองคุ้นเคยก่อน มันน่าจะ มันน่าจะเป็นการฝึกเขียนที่ที่เรามีความรู้อยู่แล้วอะเนาะ
อืม
แล้วค่อยไป
แล้วเป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วย
เป็นการเรียนรู้ไปในตัวด้วยแล้วเราค่อยไปขยายในสิ่งที่เรา อยากศึกษาที่เราไปเห็น
อืม
เนาะทีนี้ในแกลมอเนี่ยตอนนั้นก็ได้แค่ศึกษาในเรื่องของ กระบวนการในการประกอบพิธีกรรม นะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง แต่นี่ในการของการถอดอัตลักษณ์เนี่ย ก็ยังไม่
อืม
ยัง
อืม
ทีนี้ในงานวิจัยตัวเนี้ยซึ่งเราก็เป็นการวิจัยในการใช้ในการ จบ การศึกษาเนาะ
อืม
ทีนี้เราจะมาต่อยอดไม่ใช่ต่อยอด